กำลังกินนมเก่งค่ะ ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อค่ะ ลูกไอ้ศรีนวลนะคะ กินนมเก่งนะคะ แต่ก็ให้กินนมแม่สัก 3 มื้อ น้ำนมเหลืองก่อน แล้วก็ค่อยจะซอยนมผงอีกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ให้เขากินนมเหลือง ตอนนี้เขาก็กินนมแล้วเขาถ่ายแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้ตั้งชื่อลูกเด้อค่ะ <laughs> ยังบ่ได้ตั้งชื่อลูก แข็งแรงนะคะ ลูกเขาจะแข็งแรง แข็งแรงมาก ค่ะ ขาก็เป็นขาสีชมพูค่ะ ขากับขาด่าง เป็นสีชมพู หน้าโพ หางด่าง ขาด่าง <laughs> ครบหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ครบหมดเลยนะคะ เป็นโพดำเลยค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ นางศรีนวลกับลูกนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ศรีนวลค่ะ ดูที่แต่จะพัฒนาการลูกเขาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สิทำคลิปนะคะ ลงให้พ่อลุงแม่ป้า น้าบ่าว อาวอา พี่ๆ น้องๆ นะคะ ทั้งในประเทศและในต่างประเทศ <laughs> แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า คลิป อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ผู้ที่มักคลิปนะคะ ดีๆ มีสาระ <laughs> แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า และเป็นกำลังใจให้แม่ศรีนวลนะคะ และเฮาจะมาติดตามการพัฒนาการของหมาน้อย ม้าน้อยตัวนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ว่าเฮาสิให้ชื่อหยัง เดี๋ยวจะ ทำคลิปนะคะ ในโอกาสต่อไปอย่าลืมนะคะ เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ